ใครจะเป็นอย่างไรตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยคนดีคนเลว ทุกคนมีลมหายใจมีธาตุดินน้ำไฟลมเหมือนกัน จิตที่ฟุ้งไปคิดไป ก็เอามาอยู่กับลมซะ เอามาอยู่กับลมไม่ได้จะเอาความสงบจริงๆจังๆแต่เอาปัญญา เอาปัญญาว่าจิตที่มาอยู่กับลมเนี่ยอยู่ได้ตลอดไหม ไม่ตลอด ใครจะเก่งแค่ไหนทำสมาธิเก่งแค่ไหนที่สุดก็ดับอยู่ดี นะ นั่นแหละ คือปัญญาที่เห็น ตามความเป็นจริงว่า จิตนั้นเป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นของเกิดเป็นของดับ ดังนั้นตัวตนของจิตก็มีชั่วคราวมีขึ้นแล้วก็หายไปสุขก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไปทุกข์ก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ร่างกายก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่มีการเกิดสิ่งนั้นจะมีการแปรเปลี่ยนและมีการดับตัวตนของมันก็มีชั่วคราว การที่ตัวตนมีชั่วคราวเนี่ยเรียกว่าเป็นอนัตตาไม่ได้เป็นตัวตนถาวรดังนั้นตัวตนชั่วคราวตรงเนี้ยถ้าเราเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆเรื่อยๆเห็นความจริงเรื่อยๆอย่างเนี้ยเราก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เรากำลังหลงว่าโอ้นี่เป็นของเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ของเราเลยแล้วเราเป็นใคร เราก็หา พระเจ้าก็บอกว่า วิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา ตัตตละสัตโตตัตตละวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติฉันทะอันใดคือความพอใจอันใดในวิญญาณ ความพอใจอย่างยิ่งอันใดในวิญญาณความเพลินอันใดในวิญญาณความอยากอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ การที่เข้าไปติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าผู้ยึดติดแต่นั้นมันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่กำลังเข้ามายึดติดสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวเราของเราดังนั้นธรรมชาติเนี่ยพระองค์เรียกว่าผู้ยึดติดดับความยึดได้ก็จะเข้าถึงธรรมชาติเดิมที่ ที่มีอยู่แล้วในในพวกเราทุกคน